เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ครับก่อนที่เราจะไปเล่นนี่คือ มาลองเปิดกล่องสักหน่อยนะเปิดได้แค่กล่องเดียว แล้วก็ฟับ นี่ไงหอ แล้วได้ปืนอะไรมาเนี่ย นี่ปืนนี้ skin นี้ผมน่าจะมีละ แล้วก็ย่อยทิ้งไป ตอนนี้โทเค็นผมนี่คือเกือบจะ ห้าพัน แล้วแต่ว่า ของดีๆนี่คือมันยังไม่หลุดมาไงแต่ที่ผมอยากได้ตัวละครครับ แล้วก็เลยเก็บไว้นะ มาแต่นี้ผมบอกเลยว่า วันนี้ผมน่าจะไม่ได้ไปยิงคนนะเพราะว่า เราจะมาฟาร์มของไงเห็นมีคนเพิ่งมาเล่นใหม่แต่ว่าฟาร์มไม่เป็นเนี่ย แต่ก็เหมือนกับผมจะเคยสอนแล้วแต่ว่า ทำใหม่แล้วกันครับมา นี่แล้ววันนี้ผมก็เลือกเป็นเซิร์ฟมาตรฐานครับเพราะว่า มาตรฐานนี่คือมันก็ฟาร์มยากสุดแล้วใช่ปะมันก็เป็นคูณหนึ่งไง กว่าจะได้ของนี่คือหายากมาก มาเดี๋ยวเราก็จะไปฟาร์มกัน วันนี้ก็จะมาสอนเดินเกมแบบง่ายๆครับเข้าเซิร์ฟมาก็ แล้วก็เล็งตรงนี้ไว้เลยครับพวกเมืองสีฟ้าเนี่ย เป็นถ้ำบนถ้ำล่าง แล้วก็เป็นเขียวล่างนะเพราะว่า มันจะมีพวกหน้ากากเลเวลสองแล้วก็มีการ์ดฟ้า มา ตอนนี้คือเดี๋ยวไปทำแคมป์ก่อนเพราะว่าเพิ่งเข้ามาเลย เข้ามาก็มี airdrop ด้วยเนี่ย แล้วก็ฟาร์มไม้ไปเหมือนเดิมครับ แล้วก็ฟาร์มไปแบบชิลๆ ตอนนี้มีคน boost แร่ด้วยหว่าแสดงว่าในเซิร์ฟนี้คือมีคนนะ อันนี้ผมอุตส่าห์เลือกเซิร์ฟแบบเซิร์ฟหลายวันละ แต่ว่าจะฟาร์มชิลๆไงแต่ก็มีคน boost แร่เฉย อย่างนี้น่าจะโดนแบบ โดนแย่งฟาร์มอะของฟาร์มเรา แต่ก็ไม่เป็นไรครับถ้าเจอคนแล้วก็ยิง เอาฟาร์มไม้มา ได้ไม้แล้วก็ไปทำ quest ก่อนเลยครับไปทำบ้านแคมป์เนี่ย แล้วก็ทำไปสองคูณสอง นี่ แล้วก็ทำไป วันนี้บอกเลยว่าเราก็จะมาฟาร์มแบบรวดเร็ว ฟาร์มแล้วก็หาของใช้ จะได้มีพวกชุดเกราะแล้วก็ปืนแล้วก็ของใช้อะไรงี้ นี่ เดี๋ยวมาดู quest มันก่อนนะ นี่ เราก็จะทำ quest พวกนี้เลยครับมันก็จะมีได้เป็นการ์ดเขียวแล้วก็จักรยานอะไรงี้ มันก็จะสะดวกมากครับถ้าเราแบบเพิ่งลงมาใหม่ๆเนี่ย แล้วก็ทำแคมป์ไป นี่ เดี๋ยวนี้บอกเลยว่าโคตรสะดวกเลยเมื่อก่อนนี่คือเราเข้าเกมมาก็ต้องไปหาของนะ เดี๋ยวนี้เราก็แค่ทำ quest ครับและมันก็จะได้มาทุกอย่างเลย พวกอะไหล่จักรยานแล้วก็พวกบัตรเขียวอะไรงี้นะแล้วก็ไม่ต้องไปหาให้ยุ่งยากเลยครับ แค่ทำ quest อะไรก็ได้มา มา แล้วก็วางโต๊ะ craft ไปแล้วก็ craft ลูกโม่มาครับ นี่ เหมือนเดิมมันก็มีให้สอนครับ quest พวกนี้ แล้วก็ทำตามที่มันสอนไป อันนี้ผมบอกเลยว่าสำหรับมือใหม่นะ ถ้าใครที่แบบว่าเล่นเก่งแล้วแล้วก็หาของเป็นนี่คือน่าจะดูแบบเบื่อหน่อยเพราะว่า มันเป็น basic ไงการหาของแล้วก็หาพวกบัตรอะไรงี้ แต่ว่าถ้าใครเบื่อนี่คือดูได้ครับเหมือนเดิม แล้วก็มาฟาร์มหินนะ เดี๋ยวได้ดูครับจากตอนนี้คือผมมีแค่ขวานหินเนี่ย แล้วเราก็จะไปต่อยอดให้แบบมีของดีๆใช้อะ แบบรวดเร็ว เพราะว่า เราจะเน้นนี่คือไปหาฟาร์มห้องการ์ดอย่างเดียวครับเพราะว่ามันจะรวยไวสุดละ มา นี่ เราก็ได้โต๊ะนี้มา เฮ้ยดูดิ แล้วไอ้คนที่มัน boost แรกนี่คือมัน boost ไม่พักเลยว่ะ ตั้งแต่ผมเข้ามานี่คือ สองสาม รอบแล้ว มันก็ boost ถี่ไป สงสัยน่าจะรวยครับน่าจะเป็นพวกเจ้าเซิร์ฟอะไรงี้ แล้วก็ทำ quest ของเราไป มาแต่ได้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็ได้ไอ้นี่มา ได้ปืนลูกซองและดูครับตอนนี้มันยัง boost ไม่พักเลยนะ เอาเรื่องจริงว่ะ สงสัยนี่คือน่าจะรวย ไป แล้วก็มากดรับจักรยานครับเราก็จะได้ฟาร์มไวๆหน่อย แล้วก็เป็นการ์ดเขียว ตอนนี้เราก็พร้อมเลยครับที่จะไปเปิดห้องการ์ดเนี่ย และเราก็จะได้การ์ดฟ้ามาถ้ามันมีนะ บอกเลยว่ามันก็ต้องอยู่ที่ดวงด้วยครับถ้าดวงดีเราก็จะได้มา ไอ้พวกการ์ดฟ้าการ์ดม่วงอะไรอย่างงี้เนี่ย ถ้าเจอเราก็จะได้ฟาร์มไวหน่อย ไป นี่ และบอกเลยว่าตอนนี้ผมได้การ์ดฟ้ามาแล้ว อย่างนี้คือเติบโต เพราะว่าอย่างแรกนี่คือเราก็ต้องได้การ์ดฟ้านี่เลยครับเราถึงจะได้ไปห้องต่อไปนะ แล้วก็เปิดไป นี่ เราเก็บไว้ครับนี่ไง เราจะได้ไปห้องฟ้าแล้ว มา เราเก็บทุกอย่างเลยเพราะว่าเราเพิ่งลงมาไง ของทุกอย่างนี่คือมีค่าครับ เก็บมาให้หมดเลย อันนี้ได้เป็นไอ้นี่มาด้วยเนี่ย รองเท้าเหล็กนะ ของดี มาตอนนี้ผมก็อยู่ที่เขียวบนครับ แล้วที่เขียวบนนี่คือมันก็จะมีไอ้นี่เนี่ย มีหน้ากากเลเวลสองนะ นี่แต่คนที่มัน boost แรกนี่คือยัง boost ไม่พักเลยว่ะตอนนี้นี่คือน่าจะสิบครั้งได้แล้วมั้งเนี่ยอย่างรวยถ้าผมเจอมันนี่คือยิงไปอาจจะรวยนะ เราน่าจะได้แร่แบบเต็มตัว แล้วก็ฟาร์มของเราไปครับไปแล้วก็มาเพื่อฟาร์มไง นี่ เดี๋ยวเอาเลเวลไอ้นี่ก่อนเอาหน้ากากเลเวลสองเนี่ย ถ้าใครมาฟาร์มก็มาหยิบด้วยครับ ไม่งั้นเราก็จะเข้าไปเมืองใหญ่ๆไม่ได้นะ นี่ไงเก็บมา นี่แหละครับที่เป็นหน้ากากเลเวลสองถ้าเรามีหน้ากากนี่คือเราก็เข้าได้ทุกเมืองเลยนะ แต่ผมได้มาละ ไปต่อไปเดี๋ยวเราก็ไปที่นี่ครับไปที่ไบโออะไรก็เป็นถ้ำบนนะ มาดูว่าจะมีห้องการ์ดฟ้าหรือเปล่า นี่ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ถ้ำบนครับ แล้วมันก็ไม่มีการ์ดม่วงว่ะ บอกเลยว่ามันก็อยู่ที่ดวงนะถ้าดวงดีนี่คือเราจะได้การ์ดม่วงมาไง ถ้ามัน drop การ์ดม่วงนี่คือเราก็จะฟาร์มได้ไวมากอะแต่ว่า ตอนนี้ก็เป็นแค่ห้องเปล่าๆอะ ไปแต่เราก็ไปเปิดครับแล้วก็มีการ์ดละ เพราะว่าจะได้ของดีมา ไปเดี๋ยวเราเปิดห้องนี้ก่อนครับ และเราก็ค่อยไปห้องอื่นนะ ถ้าจะรอนี่คือมันนานมากอะกว่าที่บัตรม่วงมันจะเกิดนะ แล้วก็เปิดเท่าที่ได้ครับ นี่ไง ไอตัวที่เฝ้าห้องบัตรนะตอนนี้คือร่วงไป มาเดี๋ยวมาเปิดกัน แล้วมาดูครับว่า ในห้องฟ้านี่คือเราจะได้ปืนอะไรมา แล้วก็เคลียร์กระเป๋าไว้ก่อนนะแต่เดี๋ยวกระเป๋าเต็ม มา แต่ก็เสียดายครับที่มันไม่มีการ์ดม่วงเนี่ย แล้วก็เปิดไปห่อ และผมได้ปืนลูกซองกับไอ้นี่มา กับไดนาไมต์แล้วก็เป็นรองเท้าไม่ใช่รองเท้าดิ เป็นกางเกงเหล็กนะ ถือว่าพอใช้ได้ครับแต่ว่า เราอยากได้ปืนไง ถ้าเราลงฟาร์มใหม่ๆนี่คืออยากได้ปืนนะเพราะว่า จะได้ไปสู้กับคนอื่นได้ครับ ยิ่งเป็นปืนดีๆนี่คือก็ โอกาสรอดก็ยิ่งสูงนะ มาเดี๋ยวเราไปต่อครับตอนนี้เราก็ยังเพิ่งมีแค่การ์ดฟ้าแล้วก็การ์ดเขียวนะ การ์ดม่วงนี่คือเรายังไม่ได้มา เดี๋ยวต้องไปเปิดก่อน ระหว่างนี้เราก็เคลียร์กระเป๋าไปกระเป๋าก็เริ่มจะเต็มละ แล้วก็วางไปฟับนี่ไง และเราก็วางกล่องครับตอนนี้ผมจะเข้าเป็นเมืองนิวเคลียร์แต่ว่า กระเป๋าจะเต็มไงแล้วก็ซ่อนของไว้ก่อน แล้วก็ทำไปครับในเซิร์ฟนี่คือคนน่าจะน้อยอะ เราน่าจะซ่อนของได้นะ แล้วก็วางไป นี่ ประมาณนี้พอปะ แล้วก็วางเตียงด้วยครับเผื่อว่าเราตาย นี่ เดี๋ยวไปเปิดห้องฟ้ากันแล้วมาดูว่า ไอ้นิวเคลียร์นี่คือมันจะมีการ์ดม่วงหรือเปล่า ถ้ามีนี่สวยเลยนะ ตรงนี้ก็มีเป็นไอ้นี่ด้วยครับมอเตอร์ไซค์เนี่ย แล้วก็ มาต่อยอดมาขี่มอเตอร์ไซค์กัน ปะ แล้วในนิวเคลียร์นี่คือไม่มีการ์ดม่วงว่ะ งานยากแล้ว นี่ มา มายิงตัวนี้ด้วยครับเพราะว่า มันจะได้ component มาเยอะมากอะ แต่ละอย่างที่มัน drop นี่คือเป็นสิบอะ แล้วก็ต้องฟาร์ม นี่ไงดูดิโอ้ย เราได้ลำกล้องมานี่คือสิบห้าเลยนะโคตรเยอะอะ มาเดี๋ยวมาเปิดห้องต่อครับ ตอนนี้เราก็จะเปิดห้องเป็นห้องฟ้า และมันก็ไม่มีการ์ดม่วงเช่นเคย แล้วก็เปิดมาครับแล้วก็มาละ เก็บมา มาดูปืนกันนี่ไงเราได้ลูกซองนี้มา ไป เดี๋ยวก็ต้องไปฟาร์มน้ำมันด้วยครับเพราะว่า เราก็จะต่อยอดไปขับมอเตอร์ไซค์นะ ขี่จักรยานนี่คือมันช้ามากอะ ถ้ามีมอเตอร์ไซค์ก็จะฟาร์มได้ไวหน่อย นี่แล้วก็เปลี่ยนปืนเลยได้ปืนนี้มา ฟาร์มแป๊บหนึ่ง มาแค่นี้ผมว่าก็น่าจะพอละ แล้วที่เหลือนี่คือเราก็ไปนี่ครับ ไปกลั่นน้ำมันนะ นี่ และเราก็ได้ไอ้นี่มาได้มอเตอร์ไซค์มา อย่างนี้เราก็ฟาร์มสะดวกแล้วจะได้ไปฟาร์มแบบไวๆ ไป เป้าหมายต่อไปนี่คือเราก็จะไปหาการ์ดม่วงครับ ตอนนี้เราก็มีทุกอย่างแล้วเหลือแค่เปิดห้องม่วงนะ มาทำแคมป์ดีๆหน่อยละกัน มาตอนนี้ก็พร้อมแล้ว แล้วเก็บของครับและเราก็ไปหาฟาร์มต่อนะ เดี๋ยวจะไปหาเปิดห้องฟ้าและเราก็ไปหาการ์ดม่วงกัน นี่ตอนนี้เหมือนกับว่าจะมีคนแบบแย่งผมฟาร์มอะแต่ละห้องที่ผมไปดูนี่คือการ์ดม่วงไม่ drop เลยนะ เหมือนกับมันจะมีคนไปเก็บมาแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรครับแล้วก็ไปฟาร์มไป มาเดี๋ยวมาเปิด airdrop กันเมื่อกี้ผมได้มากดแล้ว ตอนนี้น่าจะเปิดแล้วครับ นี่รถถังยิงพอดีแล้วสวยครับเราได้ปืนนี้มา ได้ปืน Uzi กับ snipe Barrett มา ไปแล้วจ้าจะโดนยิงปะเนี่ย นี่ไง แต่ก็พอได้ปืนมาแต่ก็ยังไม่มีปืนหนักนะ ไปเดี๋ยวเราก็จะไปห้องฟ้าต่อ เป็นห้องฟ้าข้างๆครับ แล้วในห้องฟ้านี่คือมีการ์ดไอ้นี่ด้วยครับการ์ดม่วงนะ ในที่สุดเราก็ได้มาเป็นการ์ดม่วง แล้วก็ขอไปเปิดแป๊บหนึ่ง ในเซิร์ฟมันก็มีคนแย่งฟาร์มด้วยเนี่ยเราก็เลยฟาร์มยากหน่อยนะ แต่เราฟาร์มอยู่คนเดียวนี่คือสบายครับแป๊บเดียวก็รวยละ แต่นี่มันมีแบบคนแย่งฟาร์มไง เราก็เลยฟาร์มยากหน่อยมา แล้วก็นี่ไง ตรงนี้มันก็มีรถถังด้วยว่ะถ้ามีกระสุนนี่คือเราก็ยิงได้นะ เราจะได้ของดีๆมา มา เดี๋ยวรีบไปเปิดครับตรงนี้มันมีสองห้องเลยเปิดห้องฟ้าเลยก็ไปห้องม่วงต่อได้เลยอะ เปิดกัน นี่ แล้วก็ได้มาครับการ์ดม่วงแล้วก็เอาแค่นี้พอเพราะว่า ห้องนี้คือกล่องมันน้อยอะแล้วก็ปล่อยไป มา เดี๋ยวมาเปิดห้องม่วงต่อครับ ผมบอกเลยว่าเมื่อกี้นี่คือเราเพิ่งเข้าเซิร์ฟมาไงแต่ว่า เราไปเปิดห้องม่วงมานี่คือเราได้ของต่อยอดแน่นอนนะ เพราะว่าในห้องม่วงของดีนะ เฮ้ยแล้วดูดิแต่ว่าไอ้กล่องดาวนี่คือไม่มีว่ะ มันมีคนแย่งเราฟาร์มแล้ว และผมก็ไม่ได้เช็คด้วยไงเดี๋ยว เราเปิดมาแล้วมาฟาร์มมา อันนี้คือมันมีคนแย่งฟาร์มด้วยไง ขนาดเพิ่งเข้าเซิร์ฟเมื่อกี้นี่คือมีคน boost แร่ไม่พักเลยครับ คนมันก็กำลังฟาร์มอ่ะ ไม่ใช่มีแค่เรานะ นี่ ตอนนี้เราได้ป้อมกึ่งมา เก็บไว้หมดเลย ไป แต่ว่ามันสามารถเปิดได้อีกรอบนึงครับ แล้วก็ จะไปเปิดที่นิวเคลียร์นะไอ้การ์ดม่วงเนี่ย มันเปิดได้สองครั้งไป เดี๋ยวมาเก็บของแป๊บหนึ่ง แล้วดูบ้านผมดิ ตอนนี้ยังดีครับที่ในเซิร์ฟแบบคนน้อยนะ ถ้าคนเยอะนี่คือบ้านเราไม่น่ารอดนะ เราทำแบบโคตรง่าย แล้วเก็บของไป ตอนนี้ของเริ่มฟูแล้ว เพราะว่าเราไปฟาร์มมาสักพักแล้วไง เราเก็บไปครับ ตอนนี้เนี่ยจะต้องทำกล่องใหม่เนี่ย ของเต็มตัว เดี๋ยวจะไปดูห้องม่วงครับว่าเราจะได้ของอะไรมา มา เราเปิดดูครับ ตอนนี้สามารถเปิดได้อีกแค่ห้องเดียว ไม่รู้ว่าของในห้องนี้คือจะโดนเปิดหรือยัง นี่ แต่ว่าถ้ามันมีพวกซอมบี้พวกนี้เนี่ย ของก็น่าจะอยู่นะ เพราะว่า ถ้ามีคนมาฟาร์มนี่คือ ซอมบี้พวกนี้น่าจะโดนยิงแล้ว แล้วก็ยิงไปครับ มา มาดูของกันครับว่าจะมีของให้เราเปิดไหม นี่มีกล่องนะเฮ้ย และรอบนี้คือไม่มีกล่องดาวเหมือนเดิม โอ้โหแต่เราก็ลงมาเลยครับเปิดเลยละกัน นี่ไง มีคนดักฟาร์มก่อนนะ มาฟาร์มก่อนเรา เดี๋ยวเก็บมา นี่ได้ของอะไรบ้างเนี่ย มันขาดกล่องดาวนะ และถ้าเป็นในห้องม่วงนี่คือของดีสุดก็เป็นกล่องดาวนี่เลยครับเพราะว่า มันจะได้ปืนหนักมา นี่ แต่ได้ป้อมไฟฟ้ามา ผมขี้เกียจจะไปเมืองอื่นด้วยไงก็เลยเปิดเลยครับแล้วก็ลงมาแล้ว แต่ก็พอได้ของมาอยู่ แต่ก็ของจริงผมเปิดไปสองห้องนี่คือไม่มีกล่องดาวทั้งสองเลย เราก็เลยขาดปืนหนักนะ แล้วไปครับกลับบ้านเรากัน มาและนี่คือของในบ้านผมครับที่ผมไปฟาร์มมาเมื่อกี้ เดี๋ยวมาไล่ดูของในกล่องนะ แล้วก็เก็บไป นี่ แต่ก็เสียดายครับที่เราเปิดไปนี่คือมันไม่มีกล่องดาวนะ ไม่งั้นเราก็น่าจะได้ของมาเยอะกว่านี้เนี่ย แต่ก็ตอนนี้ก็พอมีปืนครับมีปืนมีชุดเกราะแล้วก็มีของใช้ แล้วก็สามารถไปต่อยอดได้แล้ว สำหรับคนที่แบบเพิ่งมาเล่นเกมนี้ใหม่ๆไงแล้วก็ฟาร์มไม่เป็นเนี่ยก็ประมาณนี้ครับ บางคนนี่คือเข้าเกมมาแต่ว่า มันมีแค่ขวานไงไม่รู้ว่าต้องไปทำยังไงถึงจะได้ของมาเนี่ย แต่ก็ประมาณนี้ เราเข้าเกมมาทำ quest แล้วก็ไปหาพวกบัตรเลย แล้วก็ไปหาเปิดห้องการครับ ไม่จำเป็นที่ต้องไปยิงคนเนี่ยวันนี้ผมยังไม่ได้ไปยิงคนเลยนะเพราะว่า ในเซิร์ฟนี้คนน้อยไงเราก็ฟาร์มเองล้วนๆ นี่แต่ก็พอมีของเล่นครับ ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับการฟาร์มแต่ว่า เป็นแนวทางสำหรับมือใหม่นะ คนที่เล่นใหม่แล้วก็ฟาร์มไม่เป็นเนี่ยก็อาจจะ พอฟาร์มได้ถ้าดูคลิปนี้ แต่ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับวันนี้ผมก็มาสั้นๆครับเพราะว่า มาฟาร์มให้เป็นแนวทางครับสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่เนี่ยแล้วก็ฟาร์มไม่เป็นเนี่ยก็ หวังว่าน่าจะฟาร์มเป็นนะแต่วันนี้ผมก็ไปก่อนแล้วกันครับไว้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนผมไปก่อนแล้ว